สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ CarHub เรามีรถดีๆอยากจะมารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับผมมันเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่ราคาสมเหตุสมผลและก็น่าใช้ออฟบวกออปชั่นที่มันคุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้เรามาดูกันครับ คือรถยนต์ Nissan X-Trail สองจุดห้า วี แอล โฟร์ Wheel ครับผมอ่ะรถคันนี้มันเป็นยังไงครับคุณแก๊ป
ก็ครับเพิ่มเติมนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เป็นสีขาว Storm White นะฮะตัวท็อปสุดคือออปชั่นก็มีทุกอย่างที่ที่ X-Trail รุ่นนี้ต้องมีนะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะเปิดปิดอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ซึ่งจะติดตอนที่เราสตาร์ทเครื่อง นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว มีนี่ที่เราเห็นเป็นเป็นออกมานี่คือกล้องนะ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจะมีที่กระจกมองข้าง กระจังหน้าแล้วก็ที่ฝาท้ายนะครับ เอ่อ Keyless Entry นะครับ เปิดรถแบบไม่ต้องกดรีโมท กดปุ่มได้เลย ปลดล็อกได้เลย กาบันไดนะครับคันนี้เป็นของแต่งเพิ่มเติมราวหลังคา นะครับ มีสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกตรงที่สามนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่เห็นคือโลโก้ four wheel drive บ่งบอกว่าคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ เซ็นเซอร์ กะระยะถอยหลัง คิ้ว ที่กันชนหลังไว้เวลา ขนของออกถ้าโดนจะได้ไม่ไม่ไม่โดนสีรถนะครับเป็นที่กันรอยใช่ครับ
กันรอยเอาไว้ป้องกันรอยนะครับ
โอเค ทีนี้ก็
ภายนอกเนี่ยคือรถคันนี้พอเป็นตัวท็อปสุดเรายังได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับผม สามารถเปิดและปิดแบบไฟฟ้าได้
นะครับ
ด้านหลังรถเนี่ยครับผมเบาะที่นั่งของมันอ่ะเป็นสามารถนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งเป็นสามแถว แต่ว่าตอนเนี้ยเราเป็นพับเป็นสองแถวอยู่นั่งได้ห้าที่นั่งเบาะแถวที่สามมันจะถูกซ่อนอยู่ในนี้นะครับผม
อ่าเดี๋ยวเปิด
ส่วนไอ้ไอ้เฉดเนี่ยมัน
เก็บได้
มันเก็บได้แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่กันเขาจะถอดออกกัน เนี่ยมันสามารถถอดแยกออกไปได้และสามารถ
มีที่เก็บ
อ่าซ่อนตรงนี้ได้เนาะ
ใช่
ใส่ยังไง ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใส่ไงวะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ใช่อย่างทางทางนี้ อ่าใส่เข้าไป
ยกอันนี้มาก่อน
เละตุ่มเละหมดแล้วจ้ะ
อืม นี่นี่
อ่าโอเคครับใส่
นี่อ่ะ มีที่เก็บเรียบร้อย อืม
แล้วก็เบาะแถวที่สามถ้าอยากจะดึงขึ้นมาเป็นระบบมือนะไม่ใช่ไฟฟ้า ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ เราก็จะพบกับเบาะแถวที่สามพื้นที่กว้างขวางครับผม เหมือน dog seat เลย เหมือนเด็กนั่งอ่ะ
แต่ว่าเบาะตอนที่สองมันยังสไลด์ขึ้นไปได้ นี่อย่างนี้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช่
อ๋อสไลด์เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช่ไหม
ใช่แต่นี้คือเราปรับไว้หลังสุดมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อ่า โอเค
อ่าโอเค
อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าอีกนิดหน่อย ฝาท้ายไฟฟ้านะ ปิดได้
อ่าเสริมอีกนิดนึงว่าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยปรับระยะที่เราต้องการได้นะครับ สูงต่ำ
ปรับยังไง
อ่ามีวิธีคือกดที่ปุ่มตัวปิดไอ้ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราเราดึงมาตำแหน่งที่ต้องการกดปุ่มค้างสองวิมันจะร้องปิ๊บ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 
อืม คือการเหมือน save ใช่ไหม
save ใช่แล้วตำแหน่งต่อไปเนี่ยมันจะจำค่านั้นไว้แล้ว
อ๋อ
คือใช่คือนิสสันเนี่ยไม่ได้คืออันเนี้ยรถรุ่นอื่นๆอาจจะมีตั้งค่าได้ที่คอนโซลมีปุ่มตั้งแต่อันเนี้ยนิสสันไม่ได้บอก
เออ อ่า
แต่ว่าอาจจะต้องอ่านคู่มือนะฮะแต่ว่าคือ
อ๋อในคู่มือมีบอกเนาะ
ใช่แต่อันนี้จะใช้งานง่าย
เป็นฟังก์ชันลับ ถ้าไม่อ่านคู่มือไม่รู้
อ่า ครับ
อ่า โอเค แล้วด้านนอกเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์กลางเนี่ย นั่งได้สูงสุดถึงเจ็ดที่นั่ง แต่ว่าการเดินทางในครอบครัวส่วนใหญ่ในในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย หรือรถใช้งานในเมืองอ่ะ มันก็ส่วนใหญ่จะนั่งกันประมาณ สามถึงสี่ คนอยู่แล้ว ดังนั้น position มันสบายกว้างขวางเนาะ โอเค
ใช่
เรามาดูด้านพละกำลังกันดีกว่า เปิดฝากระโปรงดูกัน
ครับ
อ้าวทำไมไม่เปิดอะครับอ๋อผิดคัน
เอ๊ะวันนิสสันนะชอบเอาก้านไม้เนี่ยอยู่ตรงนี้ อ่ะ เครื่องยนต์มันเป็นรหัสอะไรครับคุณแก๊ป
เป็นรหัส คิว อาร์ ยี่สิบห้า ดี อี ครับ สองจุดห้า
อืม
ลิตร สี่ สูบนะครับ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที แบบ Xtronic นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือ สอง ล้อหน้าก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวพูดเพิ่มเติมอีกทีนะฮะ
มันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่แบบว่าเป็นกึ่งอัตโนมัตินะฮะ มันมีสวิตช์อยู่ด้านใน เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกที
ในภายในอีกที
แต่ว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย กับรถที่เป็นไซส์ขนาดเนี้ยที่แนะนำว่าคือคนอย่าคิดว่าเครื่อง สองพัน มันจะประหยัด และเครื่อง สองพันห้าร้อย มันจะกินน้ำมัน ถ้ารถมันไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเราใช้เครื่องที่ ซี ซี ต่ำเนี่ย มันอืดครับ เราต้องเค้นครับ กินกว่าเดิมครับผม บางทีเราเอารถเครื่องที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาชดเชยกับ body รถน้ำหนักรถที่มันมากขึ้นเนี่ย อัตราเร่งดีกว่าครับ สนุกกว่า โหนเครื่องน้อยกว่า โหนเกียร์น้อยกว่า ตี้ว่ามันเหมาะสมนะ มันสมตัว อัตราเร่งคือค่อนข้างดีครับผม
ครับ แล้วก็จากที่ผมได้ได้ใช้คลุกคลีอยู่ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เนี่ย จากการใช้งานเนี่ยผมเห็นว่าเป็น สองจุดห้า ลิตรอย่างเงี้ย คืออัตราสิ้นเปลืองมันอยู่ประมาณประมาณเกือบเกือบสิบกิโลลิตรนะครับ ในการ
เก้าถึงสิบโลลิตรในเมือง
ใช่ในการใช้งานในเมืองและนอกเมืองผสมกันนะมันไม่ไม่ได้น่าเกลียดใช่ฮะ
ก็ถือว่าโอเคนะ ใช่ใช่ คืออย่ามาพูดว่ารถอย่างนี้ โอ้ไม่ทำไมไม่สิบหกโลลิตร ไปซื้ออีโคคาร์ครับ อันนี้มันไม่ใช่นะ อ่า
อ่าโอเคมาดูในส่วน
ไปเข้ามาดูกันในรถกันดีกว่า
ครับ ก็เพิ่มเติมก็คือนี่นะครับ หลังคากระจก Panoramic Glass Roof ที่ เต็มบานนะฮะ เดี๋ยวให้เข้ามาดูข้างในอีกที ส่วนสตาร์ทรถก็กุญแจอยู่นี่นะครับ กดเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย โอเค เริ่มตั้งแต่หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอสีตรงกลางนะฮะ เป็นแอนิเมชันซึ่งบอกค่าได้ เยอะมากนะครับ เข็มทิศ นะฮะ อ่า เป็นบลูทูธได้ฟังเพลงนะครับ อันนี้ที่ผมกำลังจะพูดต่อคือระบบขับสี่ล้อที่เราสามารถเลือกโหมดได้ และมีหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลว่า ตอนนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าคู่หน้ากี่เปอร์เซ็นต์คู่หลังกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโดยดูที่ปุ่มนี้
โดยสวิตช์คือตรงนี้
อันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามันเหนือกว่ารถกลุ่มนี้รุ่นอื่นๆทั่วๆไปมาก เพราะมันสามารถเลือกได้ ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ย มันจะคำนวณเอง ถ้าเป็นรุ่นที่ โฟร์ wheel นะฮะ มันจะคำนวณเอง
อย่างเช่นซี อาร์ วี อะแหละอ่า
อ่า อย่างเช่นซี
อย่างเช่นซี
อาร์ วีใช่
อาร์ วี อะ คือมันจะทำงานไม่ทำงานนะเราไม่รู้เลย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมือนมันสั่งได้เลยว่า โอเคเราอยู่เนี่ยโหมดขับเคลื่อนสองล้อนะ ถ้าเราหมุนไปที่ออโต้นะ มันขับสี่ล้อให้ออโต้
อืม
ก็คือมันจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ระหว่างหน้ากับหลังให้อัตโนมัติ
ตามความเหมาะสมกับสสสภาพการสภาพถนนณตอนนั้นหรือสุดท้ายเลยคือล็อก
ใช่
ล็อก โฟร์ wheel เลย อันนี้ขับสี่ full time ซึ่งในหน้าปัดจะมีค่าจะจะมีแสดงผลเพิ่มเติมอีกที
อืม
อันนี้ถ้าเป็นออโต้นะฮะ จะเป็น โฟร์ wheel สีเขียวนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเป็น บังคับขับสี่ตลอดเวลา มันจะขึ้นเป็น โฟร์ wheel drive lock นะครับ นะที่เป็นตัวส้มๆขึ้นมาใช่
อืม four wheel lock เป็นเป็นไฟขึ้นโชว์แบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ โอเค
อ่า ทางด้าน
ซึ่ง
ทางด้านระบบแอร์นะครับผมมันเป็นแอร์แบบออโต้แบ่ง อุณหปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายและด้านขวา
ครับ โอเค มีระบบนำทางนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ zoom in zoom out ได้นะครับ แสดงผลกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือกล้องข้างที่ประตูข้าง ตอนนี้เราเปิดประตูอยู่นะครับ มุมมันเลยอาจจะแปลกนิดนึง จะมีประโยชน์มากเวลาเราจอดเทียบฟุตบาทนะครับ โอเค ส่วนหน้าจอเมื่อกี้ยังพูดไม่หมดก็คือรถเนี่ยมันสามารถ setting ค่าได้เยอะมากนะครับ มันมันมันอาจจะ ไม่ได้รับการพูดถึงสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเยอะมากจริง อันนี้นี่แนะนำว่าต้องอาจจะต้องเปิดดูคู่มือเพิ่มเติมอีกทีนะครับ โอเค range อ่า average speed นะครับ trip อัตราสิ้นเปลืองอ่าจะบอกค่าได้หลากหลายมากมายนะครับ แล้วก็ครบถ้วนสำหรับการใช้งานนะครับ โอเค ต่อมาก็ไฟหน้าออโต้นะครับ ซึ่งจะ อยู่ที่ ก้านคุมด้านนี้นะครับ จะเห็นตำแหน่งออโต้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ออโต้นะซึ่งจะเปิดปิดเองเมื่อ สภาพข้างนอกมืดนะครับ โอเคทีนี้ก็ปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มควบคุม ที่เปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะฮะรวมทั้งปุ่ม Eco ด้วยนะครับรุ่นนี้มีปุ่ม Eco เพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับมี Switch Traction Control นะครับ Reset Trip ระยะทางก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาที่พวงมาลัยอ่า Cruise Control นะครับรับสายโทรศัพท์ที่ตรงนี้นะครับอ่า อันนี้คือควบคุมเสียงเปลี่ยนอันนี้หน้าจอโหมดบนหน้าปัดก็คือตรงนี้นะครับเปลี่ยนเพลงเลือกซอสที่มาวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าบลูทูธนะครับ ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ โอเคข้างหน้าข้างหลังก็สามารถจะเป็นหน่วงเวลาได้พร้อมปรับ speed นะครับผม โอเค
อ่าแล้วที่บังแดดมีไฟให้ไหม
อืม มีครับสองตำแหน่งนี่
อ๋อมีทั้งคู่
อ่าซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ได้
อ่ามันควรจะต้องมีอ่ะรถราคาเนี่ย
อ่าใช่ไม่ได้น้อยหน้านะแต่บางรุ่นไม่มีนะครับ
เฮ้ยรุ่นเนี้ยค่าตัวรถใหม่มันประมาณเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทเมื่อปีสองพันสิบห้า
ล้านห้า
ใช่ ล้านห้าคันละล้านห้านะ
หาย
ดูไฟแอลอี
หายไปละ
ดี หมดนะครับคู่หน้านี่ แอล อี ดี นะแต่คู่หลังโอเคอาจจะเป็นอาจจะเป็นไฟเหลือง
ลดราคาลดลดราคาล้านห้ามันก็ควรจะได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วทีมด้านหน้าเนี่ยมันจะตกแต่งเป็นทีมแบบลายกึ่งกึ่งคาร์บอนด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับโอเค ก็ มี ที่สำคัญไฮไลท์เลยที่ที่บางคนอาจจะไม่รู้คือตรงนี้มีช่องแอร์นะครับสามารถเปิดปิดได้ นะฮะช่องแอร์อยู่ตรงนี้คือถามว่ามันเย็นไหมเย็นขนาดไหนต้องบอกว่าเย็นเพียงพอที่จะทำให้ตลอดการเดินทางอ่ะ น้ำที่ใส่น้ำแข็งอ่ะไม่ไม่แบบละลายจนน่าเกลียดคือยังไงก็เย็นตลอดทาง เย็นมากๆนะครับโอเคมี
แล้วก็เบาะคนขับอ่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ากี่ทิศทางเอ่ย
อืม เอ่อ แปดทิศทางนะครับมีดันหลังด้วยนะครับโอเคแต่เบาะคนนั่งเนี่ยจะเหลือสี่ทิศทาง
คือไฟฟ้าคู่หน้าแต่ว่าฟังก์ชันด้านคนขับจะปรับได้เยอะกว่า
ไฟฟ้าคู่หน้าแต่ จะมากกว่าใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วด้านด้านซ้ายก็เป็นไฟฟ้าแต่ปรับ
ใช่
ฟังก์ชันได้น้อยกว่า
ใช่
ดูที่นั่งด้านหลังนะครับผมที่นั่งด้านหน้าเนี่ยคุณแก๊ปสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผม นั่งใน ตำแหน่งที่นั่งนี้ตี้นั่งหลังนะครับผมดูสิครับ หายคืบอะ เฮดรูมคือแบบว่า เหลือเฟือมากนั่งสบายและมีที่เท้าแขนเปิดยังไงวะดึงเชือกปุ๊บ
ต้องดึงเชือกดึงเชือกตรงนั้นก่อนใช่มันไม่ได้อ่ามีที่วางแก้ว
ที่เท้าแขนระหว่างเกตระหว่างระหว่างแก้วได้คือนั่งค่อนข้างสบายและยังสามารถ ถ้าเกิดว่า คนนั่งหลังมันอึดอัดเกินไป ที่ยังสามารถเดินหน้าเบาะได้ด้วย
อืมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาใช่
ซึ่งก็ยังนั่งได้อยู่ซึ่งก็ยังนั่งได้อยู่คือแบบว่านั่งได้จริงแต่ว่า ไอ้ที่นั่งข้างหลังเนี่ย แถวที่สามเนี่ยมันนั่งได้จริงแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวตี้ขอลองเข้าไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนี่ดินี่วิธีการเข้าที่ถูกต้องคือแบบนี้นะครับผม เข้าแบบนี้เนาะแล้วก็ ปีนเข้าไปนะฮะ ตี้กับวินคือสูงประมาณโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตี้กับวินสูงกันประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ตากล้องครับ ตากล้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้านิดนึงครับ
ไม่ได้เข้าไปนะ
ตอนนี้นั่ง อี คิว สั่งโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะลองดูดิว่านั่งได้ไหม
อ่ะถอยถอยไปสุดก่อน ฮะ
อ่ะ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวนะ โอเค ถอยถอยอีกป่ะ
เฮ้ย
เออถ้า
ถอยอีกไหม
ถ้า
พอแล้ว
แล้วแล้วคนนั่งได้ไม่ได้
นั่งไม่ได้
ไหนไหนไหน ไหนขอขอกล้องหน่อยนะฮะ
โอ้โห
นี่นะครับ อันนี้ก็คือ หุ่นช้างสองตัวนะครับ
ช้างสองตัวนั่งเบาะแถวที่สามคือนั่งได้ฮะ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า นั่งได้
นั่งได้แต่ว่าคนเนี้ยก็ก็คือนั่งไม่ได้อะ
เนี่ย แล้วถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าคนที่นั่งแถวที่สองเนี่ย ก็คือ
ชิดเลย
ก็นั่งขัดสมาธิเอาละกันครับ
เหลือไม่เหลือไม่เยอะ
ทำสมาธิระหว่าง เดินทาง
ถ้าถ้าถ้าจะไป คือถ้าจะนั่งกันเจ็ดคนแล้วเราสองคนนั่งหลังเนี่ยคนนั่งตรงกลางก็นั่งไม่ได้ถูกต้องไหมในเมื่อถ้าคนนั่งตรงกลางนั่งไม่ได้เนี่ยเราไปนั่งข้างหน้าแล้วกันเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยให้ใครตัวเล็กนั่งเถอะกูออกแล้วนั่งได้จริงไหมให้เด็กนั่งครับ
ใช่ ครับ
ทรมานตัวเองที่เป่งเลย
อ้าว
โอเค
ยังไงอ่ะ
แก่แล้วเนี่ยเหนื่อยเล่นอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่ ออกด้วย
อ๋อ
ครับ
ดูความทุลักทุเลนะฮะ
มันก็ไปได้แต่ว่ารองเท้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ
มันลำบากอ่ะคือก็คือเอาไปว่าความจริงอ่ะคือเนี่ยพื้นที่ ด้านหลังมันประมาณเท่านี้ อยากจะให้คนนั่งหลังอ่ะ นั่งจริงๆต้องเป็นเด็กเลยจริงๆ หรือถ้าเป็นคนผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงนั่งหลังเพราะถ้าเป็นไซตี้กับวินอ่ะนั่งหลังคนแถวกลางนั่งไม่ได้ แล้วถ้าตี้กับวินนั่งหลังก็ดูจะทรมานเกินไปฮะถ้านั่งจากพระรามเก้าไปบางกะปิอาจจะพอไหวแต่ถ้านั่งจากพระรามเก้าไปชลบุรีก็คงตายอะฮะ นี่คือความจริงนะ
ครับ
รถทุกอย่างมันมีข้อดีใช่ไหมแล้วมันก็มีข้อเสีย มีอะไรบ้าง
ใช่ก็ข้อเสียเลยจากที่ผมได้สัมผัสมาเนี่ยอ่าเรื่องแรกเลยก็คือ รถรุ่นนี้
อืม
คือมันเป็นรุ่นแรกที่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอ่ามัน
รายละเอียดความคมชัดของกล้องไม่ค่อยชัด
มันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยชัดแต่ถามว่า
คือ มันมันมันสามารถดูกะระยะได้ระดับหนึ่งแต่ถามเรื่องความคมชัดอย่าไปหวังอะไรกับมันเยอะอ่า
ใช่ใช่ใช่ ข้อสองที่ผมไม่ค่อยชอบคือกระจกมองหลังตอนนี้รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันตัดแสงอัตโนมัติแล้วอันนี้มันยังเป็นตัดแสงแบบ
อืม
อ่าอัตโนมืออยู่
ปรับมือ ก็ดีนะมันก็ไม่เสียคิดมากอืม
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคนอกนั้นก็เบอกคนขับไม่มี memory อันนี้ผมอาจจะเรื่องมากไปเอง
รถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี memory ครับเออ
ค่อนข้างน้อยค่อนข้างน้อยใช่
มีไฟฟ้าให้คู่ก็ดีนะครับยังจะร้องหา memory อีกเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า เครื่องยนต์และเกียร์ที่หลายคนชอบห่วงว่านิสสันนะเกียร์ชอบพัง เนาะคือคันนี้ที่พูดเลยว่ารถคันนี้เกียร์ยังโอเคมาก แต่ถ้าเกิดมันเสียหายในอนาคตอู่ที่ซ่อมและรองรับมีเยอะมากค่าใช้จ่ายที่ประมาณสามถึงสี่หมื่นบาทครับผม
ใช่ครับนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรครับคือเรื่องเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นข้อดีของคันนี้เลยคืออัตราเร่งดีมากนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้อึดอัดเลยนะครับใช่
อืม อืม ไปเดี๋ยวขึ้นขึ้นรถไปลองวนๆเล่นๆดูไหมว่าไม่อืดเป็นยังไง
ไม่จริงๆได้ อ่ะได้ไป
อ่ะโอเคไป ใครเปิดกระจกทิ้งไว้เนี่ย โอเคครับ เราเข้ามาอยู่ในรถกันแล้ว เดี๋ยวตี้จะลองพาวนเล่นๆดูว่าอัตราเร่งกับช่วงล่าง วิ่งในซอยเนี่ยถนนคูขาคูขาคูขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ออกตัวกันดีกว่า เกียร์ ซี วี ที เนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มนวลนะครับผม เนี่ยแต่คันเร่งแล้วมันจะไม่ค่อยกระชาก เวลาเราจอดจากซอยนี่ คันนี้มีฟังก์ชันเหมือนรถยุโรปหลังนึงก็คือเราแตะไฟเลี้ยว ตึ๊ก เนี่ยมันจะติดให้สามที อ่า ก็ถือว่า เหมาะสมกับราคาครับว่ารถขนาดนี้ควรจะมีออปชันแบบนี้ให้
อืมต้องบอกว่ารถในปีนั้นรถยุโรปบางรุ่นยังเอ้ยรถญี่ปุ่นบางรุ่นเนี่ยยังไม่ให้เลยนะไอ้จังหวะไฟเลี้ยวสามจังหวะเนี่ยมีมันมีประโยชน์มากนะครับ
ใช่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  แต่ว่าก็มันเราจะหน้าจอมันซับเนี่ยบอกมีเข็มทิศใช่ไหมครับที่คุณแกบอกไปแล้วก็นี่บอก status เรื่อง โฟร์ wheel เนาะเดี๋ยวตี้จะเข้าไปที่โหมด
อืม
auto ปุ๊บนะตอนนี้ตี้อยู่ที่โหมด auto โฟร์ wheel แล้ว ฮะสามารถดูได้ว่าไอ้ที่ว่าอัตรา เขาเรียกไงวะ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์การขับเคลื่อนเนาะอ่ะตอนนี้ล้อหน้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตอนนี้ล้อหน้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วล้อหลังมันยังไงอ่ะตี้ลองเร่งเพิ่มดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมาเมื่อกี้ระบบขับเคลื่อนมันส่งกำลังมาที่ล้อหลังด้วยอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าเดี๋ยวตี้ลองเร่งให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยฮะมันมันก็จะประมาณนี้ครับผม ความนิ่มนวลช่วงล่างในการวิ่งในซอยขนาดนี้การขึ้นหลังเต่าก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยเนาะ รถคันนี้ช่วงลงช่วงล่างไม่ดังเลยเพราะว่าเจ้าของเจ้าของเขาเปลี่ยนลูกมงลูกหมากเปลี่ยนปีกนงปีกนกมาหมดแล้วช่วงชุกเปลี่ยนชุดใหญ่ละ
ชุดใหญ่
เลขไมล์แสนห้ากับรถอายุประมาณหกปีแต่เป็นรถแบบ เอส ยู วี อย่างเงี้ยมันมันมันคือรถใช้งานนะฮะผม คือ
วิ่งต่างจังหวัด
mileage ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละใช่
วิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางไกลตลอด
แดดค่อนข้างแรงครับผมวันนี้พอหมดจากฟ้าหลังฝนแดดเปรี้ยงเลย อ่าเรื่องการขับขี่นะครับผมคือกับถนนที่เป็นแบบว่าไม่ใช่ลาดยางมันเขาเรียกถนนซีเมนต์มันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีกระเทือนมีตึงตังบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามองว่ารถแบบเนี้ย มันจะนุ่มนวลแบบซีรีส์เจ็ดเหมือน S-Class มันคงไม่ใช่อ่ะนะ แต่เรื่องอัตราเร่งอะเหลือเฟือที่คุณแกว่าจริงๆคือพอเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ยโอ้โหมันแบบมันมันกดแล้วมันไปอ่ะ เนี่ยคือแบบอ่าเราทิ้งระยะนะตอนนี้ความเร็วประมาณ สามสิบนะครับผมอาที่ลองกดนะฮะสาม สอง หนึ่งกดครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบมันก็ เนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะมันแบบมัน มันเป็นรถที่ค่อนข้างไว้ใจได้เวลาเดินทางไกลแล้วเวลาต้องการแซงในยามฉุกเฉิน เร่งแบบขำๆนิดหน่อยนะครับผมจากสักสี่สิบไปสักแปดสิบครับสาม สอง หนึ่ง เกียร์ ซี วี ที อ่ะมันไม่ใช่เป็น ซี วี ที แบบแช่รอบด้วย มันเป็น ซี วี ที ที่ว่าพอรอบถึงแล้วมันมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนเกียร์ให้ โปรแกรมมัน set up ให้รู้สึกเหมือนเปลี่ยนเกียร์ให้เนาะ มันก็จะได้อรรถรส มากกว่าแบบเกียร์ ซี วี ที ทั่วๆไป ช่วงล่างเขาถือว่าค่อนข้างนิ่มนวลแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรดัง feel พวงมาลัยหุ้มหนัง หัวเกียร์หุ้มหนัง อ่า ถือว่าก็มันก็เหมาะสมกับรถราคาล้านห้ากระจกมองข้างมีไล่ไฟให้ด้วย แต่ประเทศไทยคงไม่ค่อยได้ใช้อะ ร้อนจะตาย
ซึ่ง ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าคันนี้นอกจากเครื่องยนต์มันสมรรถนะดีแล้ว แต่ระบบความช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็เยอะนะครับ traction control เอ บี เอส หรือว่าอ่า Hill Descent Mode ที่ช่วย
ช่วยลดความเร็วเวลาลงเขา
ใช่ลดความเร็วเวลาเวลาลงทางลาดชันมากๆ ซึ่งซึ่งระบบปุ่มจะอยู่ข้างๆตัวปรับโหมด ขับเคลื่อนตรงนี้นะฮะ ที่เป็นรูปลงเนินนี่นะครับ ช่วยได้เยอะ
แต่เครื่องเสียงมันน่าจะให้ Bose มาเนาะเพราะเห็นเทียน่ามีให้เนาะใน
ใช่เทน่าให้โบสแต่ว่าอันนี้ไม่ได้
gen เดียวกันเนาะแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้
แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะใช่
ใช่แล้วก็คันนี้ลำโพงจะจะมากกว่ารุ่นย่อยอื่นนะครับ เพราะว่าคันนี้รุ่นท็อป
กี่ตำแหน่งครับคันนี้
หกจุดนะครับ
หกจุดใช่ไหมฮะ
ใช่
นึกว่าสิบสองจุดนะฮะ คอนโซลบุนุ่ม วัสดุนุ่มนะครับ กดแล้วนุ่มทุกจุด นุ่มฮะ แต่ตรงนี้ไม่นุ่ม
อื
ตรงนี้แข็งโป๊ก
ม
แต่ตรงนี้นุ่ม ตรงนี้นุ่ม แต่ที่ชอบมากนะไอ้ตรง trim เนี่ยที่มันเป็นแบบลายเหมือนคาร์บอนเออ
มันสวยนะ
มันดูสปอร์ตดีนะ
เออสวยนะ เออ
คือรู้สึกดีมากที่นิสสันไม่ได้อาใส่แต่ลายไม้แล้วอะฮะ เพราะเมื่อก่อนนิสสันนั่งเออาก็ลายไม้เออาก็ลายไม้ แต่แบบเออ อันนี้มันเรารู้สึกว่ามันดี
อืม
ก็เขาปรับตัวแบบเออ
วัยรุ่น
รถนิสสันน่ะจริงๆเป็นรถที่ขับดีและนั่งสบายมากนะเบาะนี่นั่งเหมือนโซฟาเลยนะครับแต่ว่า
เออครับดี นุ่มมาก ใช่
คือสมัยก่อนอ่ะเขาทำแบบเหมือนเขาทำติดเอาใจผู้ใหญ่นิดนึงไหมเด็กๆแบบพอเห็นลายไม้ก็แบบ อุ๊ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่พอมาเป็นทีมสปอร์ตเงี้ยผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
พอเวลาเราอ่ะอีกอย่างนะครับโทษทีครับเวลาพอเราเข้าซอยแบบนี้นะครับผม
เด็ก นะฮะ
แคบๆอย่างเงี้ย อ่า เราจะชนใครไหม เราสามารถกดดูกล้องสามหกศูนย์ได้เลย
อืม
เนี่ยฮะมันจะโชว์ด้านข้างโชว์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้น
วิวออกมา
แต่ว่าเรื่องความคมชัดของกล้องก็จะเป็นสิ่งที่คุณแก๊ปติไว้ว่ามัน มันอยากอยากให้มันชัดได้กว่านี้แต่ว่า
อืม
มันหกปีแล้วอ่ะ ปีสองพันสิบห้า มันมันเพิ่งมีสามหกศูนย์น่ะ
ใช่
ก็ถือว่าดีแล้วดีกว่าไม่มีนะ
แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเห็นเส้นเขียวเนี่ยตามพวงมาลัยนะครับ นี่กล้องหน้านะ เนี่ยตามพวงมาลัยด้วยนะ
อื
มันช่วยกะระยะได้นะ
ม อ๋อ
อ่าใช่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 
อ่าเวลาตีเลี้ยวนะครับผมมันเนี่ยฮะมันมันจะวุบวับวุบวับตาม
ใช่ หรือถ้าจอดเทียบฟุตบาท อ่ะ นี่ ชัดๆนะครับ
อืม แล้วด้านขวาได้ไหม
อ่า ด้านขวาไม่ได้ฮะ ได้ข้างเดียวอ่ะกดดีๆออกใช่อ่าประมาณนี้
อ๋อให้ดูซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
อ่าข้อ
ก็ถือว่านั่นแหละ มันเป็น option ที่ ค่อนข้างคุ้มค่า เนาะว่ากับรถนี้ รถคันนี้ราคาตลาดมันอยู่ประมาณเท่าไหร่อะฮะ
ประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับสำหรับอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
หกแสนกลางๆใช่ไหมฮะหกแสนกลาง แต่คันนี้ใจอ่ะ ตี้อยากขายที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับผม แต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้ในช่อง Day Dream Drive เรามีส่วนลดพิเศษให้ เราลดไปเลยเท่าไหร่ดีคุณแก๊ป
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เฮ้ย ลดขนาดนี้เลยเหรอ
เอางั้นเลย
โอ้โห
เอ่อกุญแจครบสองดอก คู่มือครบนะ ครับ
book service ครบมีไหม
book service ครบมี
เปิดให้ดูได้เลย
อ่าให้ดูด้วย
เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะไม่แท้
นะครับ เข้าศูนย์ตลอดใช่นะครับ เล่มนิสสันเดิมๆ คู่มือครบหมดการ์ด อยู่นี่ปากกงปากกายังนิสสันลิสซิ่งอยู่ <laughs> นี่บิลอะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอ้โห เยอะมาก
ก็ใครมาดูรถตัวจริงเดี๋ยวมีให้ดู
อ่า เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวมีให้ดู
พวกใบรับประกันฟิล์ม โอ้โห ทุกอย่างยังอยู่หมดทุกอย่าง
ความคุ้มค่าคันนี้คือราคาค่อนข้างถูกสุดในตลาดและรถประวัติดี รถเคยมีเก็บสีแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้น รอยตำหนิมีบ้างแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาเปิดใบเคมาให้นะครับผมก็คือ
อืม
รถใช้งานต้องมีร่องรอยร่องรอยเป็นธรรมดาแต่ว่าโปรโมชั่นราคาเร้าใจเนี่ยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ย เรามอบให้เลยเฉพาะคนที่ดู Day Dream Drive และเป็นแฟนคลับ CarHub ของเราด้วยครับผมก็ลดไปเลยครับไม่ต้องมาต่อแล้วครับผมว่าโคตรถูกเลยครับ
อ่าเสริมอีกอย่างว่ารถยังมีประกันภัย
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งให้ถึงเดือนแปดใช่ไหมเดือนแปดปะ
อ่าฮะ น่าจะประมาณเดือนแปดอ๋อมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย
ได้เดือนแปด ใช่ อันนี้โอ้โห คือทุ่นไปหลายเป็นหมื่นสองหมื่น
คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะเรียกว่าคุ้มมากคือ
คุ้มอะ
ใครที่ดูอยู่แล้วสนใจคันนี้สามารถทักไลน์ส่วนตัวที่มาเลยได้เลยนะครับในช่อง Day Dream Drive ก็จะรู้ไลน์แล้วเดี๋ยวตี้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ให้ก็แคปจอมาว่าดูตอนนี้มา อยากได้โปรโมชั่นนี้ราคาเร้าใจขนาดนี้อะไรก็ทักมาคุยกันได้ครับผม โอเคยังไงวันนี้เย็นละตีขอลาไปกินข้าวก่อนดีกว่าหิวอะเนาะเรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนี้ตัวจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเนาะ และเราจะมีรถ อะไรดีๆให้ดูใน Day Dream Drive ตอนหลังและ CarHub อยากจะมีรถอะไรที่ราคาดีๆและสภาพดีๆมานำเสนอเผื่อใครอยากเป็นเจ้าของอีกก็รอติดตามดูได้ครับผมรับรองว่า รถทุกคันเนี่ย ตี้และทีมงานลองเอง test เองดูแล้วมันโอเคถึงกล้าบอกต่อ ครับผมไปแล้วครับ